ต้องรอจนกว่าเขาจะพวกครูจะมาเอาออก
ไฟจะมา
ไม่เคยได้ลูกมา
เมื่อกี้ไฟมาแล้ว รถไฟเปิดไฟแล้ว
ระวังดูด้วยนะ อย่าไปโน่นนะ บนรางนะ
เอ 7 โมง 40
ไหนว่าให้สำรวจแล้วไง โอ๊ตเรียนไป เวลาพอไม่ดีก็โทรหาพี่ที่ ค่าที่ที่ให้มันไป 90,000 มันตะคอยก็เบื่อแย่ นึกอยากจะบอกมึงไปขายคนอื่นแล้วมึงเอาเงินให้คืนกูนะ
ตอนนี้ 7 โมง 41 คือว่าไฟมันก็ยังแบบอยู่ไกลๆ เร่งสปีดมาเถอะ มันเป็นทางตรงอย่างเดียว ไม่ก็อาจจะรอไม้กั้นอัตโนมัติก็ได้ ไม้กั้นอัตโนมัติมันเริ่มเสียง่ายแล้ว อันไหนที่คนคุมก็จะมีคนดู แล้วก็พอมันพังปุ๊บก็เอาคนเอารั้วมาช่วยกัน ตอนนี้ไฟมาแล้ว แต่ที่กล้องไม่เห็น เพราะว่ากล้องอาจจะแบบไม่เห็น รถไฟจะวิ่งมาจากบ้านตูม ตอนนี้ถึงสัญญาณ ที่เริ่มเข้าใกล้สุดแล้ว ถึงสัญญาณสุดท้ายแล้วด้วยซ้ำ สัญญาณสุดท้ายคืออันที่อยู่ตรงนั้น กำลังยกขึ้นอยู่ ตอนนี้ 7:42 น.รถไฟจะออกจากสถานี 7:45 ถ้ารถไฟมาถึง 7:45 ก็ต้อง ออกทันทีเมื่อไม่มีลูกค้า ผู้โดยสาร แต่ถ้ามาก่อนเวลารถไฟจะจอดจนถึงเวลาออก แต่ถ้ามาตรงเวลารถไฟก็จอดตรงออกตามเวลา ถ้ารถไฟล่าช้าก็ ให้ผู้โดยสารขึ้นหมดแล้วออกเลย ใช้ความเร็วมาก วันนี้อากาศเย็นสบายที่สถานีแควน้อย ตอนนี้เวลา 7:43 รถไฟจะเริ่มเข้าสถานีช้าแล้ว เนื่องจากรถไฟจะ ต้องมาที่นี่ 7:44 แล้วมาจอด ตอนนี้เราถึงจุดข้ามรถไฟเหมือนที่เดิม เราใกล้มาถึงจุดที่รถทอกทอก ที่นี่เป็นมีที่เก็บรถต๊อกต๊อก ออกมาได้สองราง สำหรับคนที่อยากข้ามทางรถไฟ ให้เอาจักรยานขึ้นมาบนนี้ เป็นทางที่ลาดชันแนะนำให้ดัน หรือไถขึ้นมาแหละ แล้วก็มาขับข้ามเลย สถานีอนุญาต เขาเคยทำหลายครั้งนะ รถไฟใกล้ถึงสถานี นานแล้ว เริ่มมีตัวตัวมา เย้วันนี้จอดไม่ดัง แต่ว่ารถไฟกะระยะได้ดีมาก แต่ระวังรถไฟก็คือแต่เสียงแตก ลาก่อน คลิปจบแค่นี้แหละ